สวัสดีครับ FC ต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ยกความอยู่แล้ว
อ๋อ
รู้สึกป่ะ
กำลังย้ายกระไดปาก
งาน
ข้างบนเด้อ
อืม
คิดไง
ติดข้างบน
บิดนะบิดนะ
บอก ไหน
อืมบิดเอาบิดเอา
หนึ่ง
ว่าเอาความมาตีแค่คน
ค่อนข้าง
ความติด
ผิดกระไดผิดกระได
ราคาตัวใด
ก่อนที่ไหนวะ
ตัวบนนั่นหน่อยหนึงนะ
อืม
อ่าไปก็เดินไปขึ้นไปไปดูดิมันเต็มไหน
อืมอืม
รอสิหมุนบิดอะไรป่ะไหนป่ะ
ก่อนตีเอา
หมุนนะบิดต่อไปได้บิดต่อไปได้
นะหนึ่งสองยกยกคำเด้อโอ้ยหนาพอดเลย
หนาวบ่
เออหนาพอด
หมาขด
อ่ะยกยกเวียงมาพู
ก่อนนะก่อน
ยกนี่นี่ยกยกตีนเลยเวียงออกไปพุ่นเลย
เออเอา
หนึ่งสอง
มันไปไม่ได้เดี๋ยวมันติดตะบนเนาะ
ยกยกลอยขึ้น
ยกลอยขึ้น
บ่บ่บ่
ยกลอยได้ปะ
โอ้หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
ไปเลยนอนไปทางนั้นก็ได้
อืม
ไป
เราไปตั้งอะไรอยู่พุ่น
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ระวังระวังระวัง
เบาได้เบาเบาได้เบา
วาง
ระวังกันระวังกันระวังกัน
อืมอืม
อ่ะยก
เอาดูตัว
หนึ่งสองไป
เอออ่ะ
เดี๋ยวออกมาก่อนกันเลยกลับด้านเอาละ
ตอนทำตอนทำมันยังไม่
อ่ะปลาคาร์ฟทำไมมาอยู่ตรงนี้
ไปหมุน
เดี๋ยวเพิ่งตั้งก็ได้นะว่างี้เดี๋ยวไปวัดตรงนั้นก่อน
ฮะ
ไปจะไปภาพดูก่อนเนี่ย
เอาขึ้นท่าเลย
เออ
เอาขึ้นท่าเลยบ่
เออช่วยกันยกหน่อยตัวนี้ไม่ล้างหรอกระวังด้วย
ถอยหลังถอยหลัง
พอได้พอได้
เดี๋ยวขึ้นถึง
เออเอาไปเอาไปเลยอุ้ย
เว้ยพี่อ๋อระวัง
บาท
ร้อน
ฮอนบ่
ร้อนร้อน
ขึ้นท่าได้ท่านี่บ่
งั้น
เออ
ต่อเล็ก
เออนั่นแหละ
ติดมุมเลยปะ ติดติดนี่
อืม
เดี๋ยวเรามาติดติดมุมหน่อย
เอาไปท่านี่จ้ะ
อืมเออ ติดตรงนั้นแหละ
มุมนี้วะ
อืมนี่เอาเอามาติดเล็กกับพี่เลยนี่
แมน
อายก
ไม่เออนี่
เออ เหล็กตัวนั้นน่ะ
อันนี้ละเออ
เออ เอา
แมนเหล็กอยู่ข้างหลังมีเหล็กต่อออกมา
เออ
นี่
อันนี้แหละบ่
เออเด้งละเจ้าของบ้านเด้งเหรอตรงไหนจะสวย
นี่เอาเจ้าไปเด้อเดี๋ยวไปติดเตะตัวนี้ให้
ตีตูดนะ
ไอเลงเอา
ได้ เออ
แมน
เออ คือของเมื่อกี้เลย
อืม อืม
เห็นแล้วเนี่ย
เอาแล้ว
คือก่อนเนาะ
อ่ะให้เขาออกก่อนช่วยเขาจับไว้ก่อน
โอ้ไม่พูดไม่จาเลยเนาะแอดมินแอดมินก็ได้เนาะ
ฮะ โอ้ ยแอดมินอีท่าไหนไม่พูดไม่จาเลยเนาะ
ไม่พูดไม่จาอย่างเลย
ไม่ท่ากว่ากระทั่งเสื่อมเนาะ
มาขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปรับไปรับไปตลาดกันเด้อ
เออโอเค
ครับ
นี่ง่ายอยู่เนาะ
ไปตะไปตลาดไหน
ฮะ
ตลาดไหน
ไปซื้อผลไม้มั้งตลาดปะงอยอะ
ไปซื้อผลไม้ตลาดเก่า
ซื้อซอยจูมาฝากเนี่ย
ซอยจุ
อืม
ซื้อผ่าไข่
ฝากหนูนา
โอ้เนื้อแม่นั้น
เนื้อมันไม่ดีป่ะ
อืมเนื้อมันไม่สด
ไม่ดีตอนไหนตรงงอยที่มันเนื้อเนื้อสดนะ
เอาไอ้กล้องลงมาเนี่ย
ลงค่าเลย
อันสีฟ้า
อืม
เหล็กเรามีเด้อพี่ทัศน์เด้อ
เสียง
อืม
ดูฟ้องไว้นะ
ภูมิใจบ่
อืม
อืม
ภูมิใจบ่
เหมือนที่เรา
ดีบ่
ส่งของเนี่ย
เหยียบไปตรงนู้นแล้วตรงนู้นขึ้นขึ้นตัดเลยตอนเดี๋ยวไปเหยียบเชือก
อันนี้ มาแล้ว
ฮะเป็นไง
อ่า
กระไดผับในฝัน
นี่แหละมันฝั่งนี้ขึ้นมาสบายเห็นไหม
อืม
มันจะพอดีเลย
แล้วโต๊ะหินอ่อนมาตั้งนี้
มันจะไม่บังวิวภูเขาด้วยเห็นไหมมันจะโล่งเลยฮะ
อืม
อ่าแล้วก็หินนี่ก็จะเป็นส่วนศักดิ์สิทธิ์ที่พี่มาอันนั้น มันจะไม่บัง
อืม
เออพอดีแกบแกบมากคุณที่บ่หลงมองเตีย
เหล็กกล่องไง
อืม
เหล็กกล่องอยู่ข้างหลังอ่ะ
เด็ก
อ่า
พี่เบียร์
กองนี้พี่พี่พี่เด็กอยู่ข้างหลัง
ได้ละ
ถ้าแขกคนเข้ามาเที่ยวผับคนจะบ่หลงหม่องบ่
โมลงไอ้าย
ดูดีมากพี่ดีมดีไหมตอนนี้จะ
หลงทั้งคืน
แม่มันเป็นทางเลยพี่มันเป็นแบบนี้เลยเด้
เห็นภูเขาเลยนะคะพี่ดีม
อืม
นะคะ
มันเป็นทางขึ้นเลยเห็นไหมเนี่ย
ทางนี้ก็ลงมากลัว
มันรับกันเลยเนาะ
มันรับกันเลยนี่
เลย ก็
เดี๋ยวเราซื้อปูนมาอีกมาไว้ตรงนี้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เนี่ยตรงนี้
ค่อยจะพูดอะไรให้ฟังไหม
ว่า
ทีแรกอะ่ะ ค่อยวางแผนตรงนี้
อ่า
นู่นคนนู่นอะเยี่ยมมองเห็นดูดีมากนะพี่ดีมดีไหมนะคะดูดีมากแล้วมองเห็นภูเขาเลยนะคะ
มันจะขึ้นขึ้นง่าย เวลาพี่นัทพี่เพชรแก่จะได้แบบ
เวลาไลฟ์สดเหรอ
ไลฟ์สด
สบาย
เจ้าทำคลิปบ่
เบียร์เอานั้นบังไว้แล้วทุกคน เอาเสือบังไว้แล้ว
โอเค
ฝากกดไลค์กดแชร์กับเบด้วยนะครับทุกคนนะฮะ
อันนี้ต้องเอาเตะกล่องรองเนาะพี่ทัศน์เนาะ
เนี่ยนะขุดมืออื่นเศร้ายุกขุดดินเนี่ย
ถ้าเสื่อมทางขึ้นไปแล้วมันสิแน่นบ่
อ๋อเสื่อนไปก็แน่น
ต่อไปอีกไงอืมโอ้ชิงช้าวันนี้
เออเออเดี๋ยวหาเปมาผูกเชือกเชือกมาผูก
อืม
เฮ้ย ผมต้องใส่ดินรองตูดมันไหมเนี่ย
บอบออันนี้ว่าดินปลูกต้นไม้
ปูนนี่
นะทุกคน
เนาะ
ปูนเดียว
คลิปนี้ก็
บอบอ
ไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
บ้านที่ร้านหลังบ้านจะเอาของไว้ได้ให้นะคะ
ทุกคนก็ขอบคุณทุกคนนะครับในการ
หลังบ้านจะเอาของไว้ได้
รับชมนะครับ
ตรงนี้จะ
สวัสดีครับนี่
ยกโต๊ะหินอ่อนมาตั้งเนาะเบียร์.